สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไปและได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วง Pick a Card ในหัวข้อความรักครั้งนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้ว เลือกมา1ใบหรือเลือกหินจากข้างบนนะคะ จาก1ทางซ้ายหรือหินก้อนแรกนี้นะคะลาบราดอไรต์นะ หรือ 2 ตรงกลางนะคะ เป็นหิน clear quartz นะคะ และ 3 ใบทางขวาสุด หรือเป็นหินอันนี้จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าความรักครั้งนี้ของผู้ที่เลือกแต่ละใบเนี่ยควรไปต่อหรือพอแค่นี้ พร้อมยัง 1 2 3 เรามาเริ่มกันที่ผู้ที่เลือกใบที่1นะคะ หรือผู้ที่เลือกหินลาบราดอไรต์อันนี้นะ ว่าความรักครั้งนี้ของคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ใบแรกนะคะเป็น The Knight of Pentacles นะไพ่แนะนำว่าให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณหยุดลงเถอะนะคะ หยุดลงเถอะ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันยังมีเรื่องที่จะต้องให้เรียนรู้ให้ศึกษากันนะคะ เพราะยังไงก็เป็นไพ่เหรียญก็คือเหมือนกับยังมีการที่จะต้องการสร้างความมั่นคงหลายๆอย่าง ทั้งตัวเขาและตัวคุณนะคะ ความสัมพันธ์มันเหมือนกับไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้นะ แล้วทำไมอ่ะ ขอดูซิว่าทำไมไพ่ถึงบอกว่าให้คุณหยุดความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้นะคะ ไม่ให้ความรักครั้งนี้ของคุณไปต่อ ไหนดูซิผู้ที่เลือกใบที่1เกิดอะไรขึ้นนะ Page of Cup นะคะ Page of Cup ก็จะมีบางท่านก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเซนส์ความรู้สึกความอารมณ์ความอ่อนไหวหลายๆอย่างที่ไม่เป็นตัวของตัวเองนะ การที่เอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งนะคะ ชอบแบบเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยฟังเหตุผลเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าความที่จะเป็น Page of Cup เนี่ยคุณก็จะอ่อนไหวหวั่นไหวง่ายนะคะ บางทีคุณยังไม่ได้ศึกษาเขาให้ดีเลยนะ มันมีเรื่องลักษณะอารมณ์ด้วยไหน ลักษณะอารมณ์บางทีคุณกับเขาเนี่ย แล้วตัวคุณเป็นคนยังไงไหนดูซิคุณเป็นคนขี้น้อยอกน้อยใจนะคะ5เหรียญนะ Knight Five of Pentacles นะคะ5เหรียญขี้น้อยอกน้อยใจนะ อยากให้เขามาดูแลเอาใจใส่คุณบ้างนะคะ อยากนู่นอย่างนี่เนี่ยมิน่าล่ะถึงมีความเป็น Page of Cup นะคะ คุณอยากให้ได้รับความใส่ใจนั่นเองผู้ที่เลือกใบที่1อ่ะแล้วคนของคุณล่ะ เขาเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไร เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าก็เป็นคนขี้หวาดระแวงอีกนะคะเขาก็ต้องการให้คุณเอาใจใส่ด้วยเช่นกันนะเขาก็จะมีความหลังที่ไม่ดีมาด้วยนะคะ ในเรื่องความรักเนี่ย มันก็เลยทำให้บางทีการที่คุยกันครั้งนี้ คนนึงอยากให้เขาเอาใจใส่คนก็อยากให้เขาเอาใจใส่เขาก็ระแวงเหมือนกันว่า คุณจะมีคนอื่นหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ เรื่องสภาวะอารมณ์ที่ยังเข้าใจไม่ตรงกันความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันนั่นเองนะ แล้ว ถ้าเกิด ไม่หยุดความสัมพันธ์นะคะ แล้วคบกันต่อไป เดินหน้ากันต่อไปความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรไหนดูซิ The Fool นะคะ สุดท้ายก็คือการเลิกลากันไปอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดความจริงจังนะ คุณก็ถ้าเกิดคุณจะคบต่อไปนะไพ่แนะนำนะคะทำให้ตัวเองให้มีความสุขสนุกสนานรื่นเริง อย่าคิดจริงจังมากนะ อย่าคาดหวัง ไพ่บอกว่าอย่าคาดหวังนะคะ มันก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแหละ แต่ไม่สามารถคาดหวังหรือฝากชีวิตเอาไว้ได้นะคะ แล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณทั้งสองคนในความรักเนี่ย มาเจอกันนะ เพื่อ ที่จะเรียนรู้ในเรื่องอะไรคะ ไหนดูซิ The Devil The Devil คือ กรรมที่มีร่วมกันนะคะ การกระทำเรื่องบางอย่างต้องเริ่มต้นบนพื้นฐานความถูกต้องนะคะ มันเป็นบ่วง การกระทำความรู้สึกทางจิตที่ฝังรากลึกกันมานะคะ บางคนก็เคยเป็นคู่ เป็นคนรัก เป็นคนในครอบครัวกันมาก่อน เป็นสามีภรรยากันมาก่อน อันเนี้ยก็เลยแบบว่าทำให้ต้องมาเจอกันเพื่อที่จะ ชดใช้กรรมกันในครั้งนี้นะคะ แล้วก็บริหารความสัมพันธ์ของคุณ ที่เกี่ยวข้องกันมานะคะ แล้วใบต่อมาคือ นี่ไง Queen of Wands ขอโทษค่ะ Queen of Wands ก็คือการบริหารจัดการนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์อันนี้ที่ถูกผูกมัดนะคะ ต้องใช้ ทักษะการบริหารจัดการ การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่นะคะ และใบสุดท้ายการเจรจาประนีประนอมนี่ความชัดเจนนะคะ Knight of Swords ต้องการอะไรนะคะ ตัดขาดจริงไหมอยากจะจบความสัมพันธ์จริงไหมหรือว่าจะต้องการยื้อต่อไปนะคะ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะนี้เขาให้มาเรียนรู้ว่า อันนี้เป็นเรื่องราวการกระทำในจิตที่คุณจะต้องมาเรียนรู้ให้เติบโตขึ้นว่าจะเติบโตต่อไป ตัดสินใจให้ถูกต้องอยู่บนทางที่ถูกต้องไหมหรือ จะเดินต่อไปบนทางที่ผิดแล้วทำให้คุณเจอเรื่องราวที่ไม่ดีเหมือนกับอดีตที่ผ่านๆมาผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดคุณเรียนรู้ที่จะตัดสินใจ ให้ชัดเจนเด็ดขาดถูกต้อง แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะคะ ดี เพราะคุณจะได้เจอคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ไพ่ก็เลยบอกให้หยุด เพราะบางทีความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานสิ่งที่ดีที่ถูกต้องมาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่ Twin Tarot ต้องการแนะนำอะไรนะคะ หรือบอกอะไรในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้ของผู้ที่เลือกใบที่ 1 หรือหินลาบราดอร์อะไรบ้างนะคะ ใบแรกก็คือ The Tower เนี่ยมันมีความที่เข้าใจไม่ตรงกันตั้งแต่พื้นฐานการใช้ชีวิตความคิด คำพูดการวางรากฐานนะ เริ่มต้นมาก็ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยอะนะคะ มันต้องพังทลายบางอย่างทิ้ง ไม่มีใครฟังใครความเป็น The Tower ด้านมืดนี้นะคะ คือไม่มีใครฟังใครเอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่นะคะ พื้นฐานมันเริ่มมาจากความไม่มั่นคง ถึงเวลาก็จะต้องพังทลายลงเป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่ากลัวที่จะเสียดายนะคะ รับฟังกันมั่งนะ เดินอยู่บนทางที่ถูกต้องกันมั่ง คุณอยากจะกลับมาเจอกับเขาเนี่ยก็ต้อง ปรับความเข้าใจกันอีกเยอะอะนะ มันปรับความเข้าใจกันอีกเยอะมากๆนะคะ แล้วใบต่อมา The Justice เห็นไหมคะ Justice ด้านสว่าง ทำทุกอย่างให้อยู่บนทางที่ถูกต้อง balance ชีวิตให้ดี balance ความรู้สึก balance อารมณ์นะคะ balance การกระทำของตัวเองให้อยู่บนทางที่ถูกต้อง ถ้าคุณเข้าไปในจังหวะเวลาที่ผิด หรือเขาก็อยู่ในจังหวะเวลาที่ผิด อย่าเข้าไปนะคะ ไม่แนะนำนะ เพราะว่าความรักครั้งนี้มันจะไม่ยั่งยืนนะคะ และใบสุดท้ายนะ The Emperor นะคะ จงเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมุ่งมั่นตั้งใจ รักตัวเอง ดูแลเกียรติตัวเองนะคะ ใช้ power อำนาจของคุณ ความมีศักดิ์ศรีของคุณ ความเข้มแข็งของคุณนี้บนทางที่ดีนะคะ เพราะว่าทุกอย่างในเรื่องความรักคุณสามารถตัดสินใจเลือกได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นรองใครนะ นี่ไพ่บอกเอาไว้นะคะ แล้วคุณจะได้เจอความรักที่ดีและสมบูรณ์นะคะ หยุดจากคนนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอคนใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อย่างที่บอกนะว่าเมื่อไหร่ที่คุณพัฒนาระดับจิตวิญญาณคุณขึ้นไปนะคะ ก็จะทำให้คุณได้เจอคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งและดีขึ้นกว่าเดิมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหล่านางฟ้าแฟรี่นะคะ ต้องการแนะนำหรือบอกอะไร ผู้ที่เลือกใบที่1ในเรื่องความรักครั้งนี้บ้างนะคะ ใบแรกคือ Inner Child Inner Child นะ ก็คือการกลับเข้าไปย้อนบาดแผลตัวเองในวัยเด็กนะคะ ย้อนกลับเข้าไปดูลึกๆสิ ไปถามซิในวัยเด็กของคุณเนี่ย ขาดแคลนอะไรนะคะโหยหาความรักครั้งนี้เพื่ออะไร เอามาเติมเต็มอะไรที่ขาดไป บางคนก็ขาดพ่อก็จะหาคนที่มีลักษณะคล้ายพ่อ อยากได้ความรักความอบอุ่นเข้ามานะคะ ขาดแม่คุณก็จะพยายามหาความรักมาเติมเต็มในจุดนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณเยียวยาบาดแผลการขาดแคลนของคุณในวัยเด็กได้นะคะ อย่าลืมย้อนกลับเข้าไปบอกเขาว่า สมัยก่อนนี้ คุณไม่เข้าใจอะไรและตอนนี้คุณเป็นคนแบบไหนนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง และคุณเป็นคนที่แข็งแรง มีความรักที่ สมบูรณ์ ดูแลตัวเองได้นะคะ ไม่ได้ต้องการให้ใครมาทำร้ายคุณ กอดเขาให้เยอะๆ แล้วคุณจะได้เจอความรักที่ดี ใบต่อมานะคะ Kick up your heel นะคะ เตะเท้าคุณออกไปนะ เตะเท้าคุณออกไปก็คือกล้าที่จะก้าวเดินออกมานะ เริ่มต้นใหม่ นะคะ แสดงพลังให้ทุกคนได้รู้เหมือนม้าดีดกะโหลกอะ ม้าดีดเท้าไปข้างหลัง หรือม้าเตะ ขึ้นมาข้างหน้าเวลาม้าพยศเห็นไหมคะ เขาจะใช้พลังของเขากล้าที่จะผลักดันตัวเองออกไปนะคะ และใบสุดท้ายคือ feeling safe นะ อยู่บน พื้นฐานความรู้สึกที่สงบสุขใจเย็น ถ้าความรู้สึกครั้งนี้ในความรักครั้งนี้มีความอึดอัด ไม่เป็นความสุข ไม่ทำให้คุณรู้สึกสุขใจ ความรักครั้งนี้ไม่ใช่ความรักที่ดีและมีคุณภาพนะ ดังนั้นแล้วกล้าที่จะเลือกนะคะ ทำให้ความรู้สึกของคุณมีความสุขให้มากขึ้นนะ นางฟ้าแนะนำแบบนี้นะคะ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆต่อไป ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ขอให้ผู้ที่เลือกใบที่1มีความรักที่ดี มีความสุขที่ดี และตัดสินใจเจอรัก ที่ดีขึ้นและมีคุณภาพได้เจอคนที่ มุ่งมั่น มุ่งหวังอยู่ในคนคนเดียวกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ต่อมาเรามาอยู่กันที่ผู้ที่เลือกใบที่2นะคะ หรือหิน clear quartz ก้อนนี้นะ ว่าความรักครั้งนี้ของคุณผู้ที่เลือกใบที่2ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะ ไพ่บอกว่า Page of Wands นะคะ ก็คือการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่บอกให้คุณเดินหน้าศึกษากันได้เลยนะคะ มีเรื่องราวอะไรให้เรียนรู้กันอีกเยอะนะ คุณเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน ไพ่แนะนำว่าให้คุณศึกษาเรียนรู้กันไปสินะคะ แล้วคุณจะได้เจอเรื่องราวอะไรใหม่ๆนะ การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องเสียหายในเรื่องความรัก นะคะ และต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ อะไรที่ไพ่ทำไมไพ่ถึงได้แนะนำว่า คุณควรที่จะเดินต่อในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิ ผู้ที่เลือกใบที่2หรือหิน clear quartz นะ เพราะว่าคุณเริ่มที่จะมองหาอนาคตแล้วนะคะ คนคนนี้คุณมองเพื่อที่จะเข้ามาสร้างอนาคตกับคุณนะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ตอบโจทย์คุณด้วย นะคะ Two of Wands นะ สองไม้เท้า มาแต่ไม้เท้า คนคนนี้ก็จะมาช่วยสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณนั่นเองนะคะ และดูซิว่าลักษณะนิสัยของคุณ คุณเป็นคนยังไง ผู้ที่เราไปที่2คุณเป็นคน The Temperance นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบคิดมากคิดเยอะเลือกเยอะ และคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา นะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วก็ยังมีความขี้เบื่อด้วยนะคะ หาคนที่เข้า กันได้ยาก เพราะว่าหนึ่งในนั้นคุณไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าตัวคุณเนี่ยทำงานมากกว่า คิดแต่เรื่องเงินมากกว่านะคะ แล้วก็เอาเวลาไปทำเรื่องราวอย่างอื่นมากกว่านะ และต่อมา และตัวเขาล่ะ คนที่คุณไปสนใจเขาเนี่ย เขาเป็นคนยังไง เห็นไหมสามเหรียญนะคะ Three of Pentacle นะ เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัว เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด มีหน้าล่ะไพ่ถึงได้แบบว่า แนะนำให้คุณเริ่มที่จะเรียนรู้ต่อไปเลยนะคะ เพราะว่าสองคนนี้ช่วยกันสร้างเงินได้นั่นเองนะ คนนึงขาย คนนึง สร้าง ก็จะช่วยให้พัฒนาเศรษฐกิจของคุณ หรือ ธุรกิจของคุณที่มีอยู่นะคะ ให้เจริญงอกงามได้นั่นเอง และถ้าเกิดคุณตัดสินใจเดินหน้าต่อคบกันสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะพัฒนากันไปอย่างไรน่า Three of Cup นะคะ Three of Cup ก็มีสิทธิ์นะคะ ที่จะแต่งงาน นะได้จัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองเปิดตัวกันที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ Three of Cup มีแต่คนยินดีและอวยพรดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นไปได้ความสัมพันธ์ของคุณนะ สองคนพัฒนากันเป็น แฟนกันแต่งงานกันได้เลยนะคะ และต่อมา ไหนดูซิว่าแล้วการเจอกันครั้งนี้ ของคุณสองคนนะคะ ในเรื่องความรักครั้งนี้เนี่ย มาเพื่อเรียนรู้อะไรซึ่งกันและกันนะคะ The Judgment นะคะ The Judgment การอยู่ร่วมกันการฟื้นฟูการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะคะ มันเป็นเหมือนการไพ่แห่งการตายแล้วเกิดใหม่ก็คือ กำลังใจสำคัญนะคะ ผลบุญผลกรรมที่ทำด้วยกันมา การมีคู่การ อยู่เป็นผู้ชี้แนะ เป็นผู้ให้คำแนะนำและปรึกษาด้วยกันนี่แหละ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ เติบโตไปได้ดี และใบต่อมาก็คือ The Wheel of Fortune น่ะ มาทั้ง Judgment มาทั้ง The Wheel of Fortune นะคะ ก็คือโชคชะตาเป็นผู้กำหนดไว้นะ เป็นช่วงที่คุณที่จะได้เจอคู่ของคุณแล้วล่ะ นะคะ และใบสุดท้าย The Strength โอ้ มาครบกันเลยนะคะ มาครบกันเลย ไพ่ใหญ่ 3 ใบนะคะ Major Arcana นะ The Strength ก็คือ การดูแลบริหารจัดการควบคุม การคิด ใส่ใจความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ บางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมได้ตลอดเวลานะ ต้องใช้ความอ่อนโยน ความเอาใจใส่ การเรียนรู้นะคะ ความรักไม่เหมือนธุรกิจนะ ความรักไม่ใช่ธุรกิจ แต่ความรักมันคือสิ่งที่ทุกๆคนสองคนมาคุยกันและลงตัวกันได้ เข้าใจและใส่ใจความรู้สึกกันได้เช่นกัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ให้ผู้ที่เลือกใบที่2บ้างเกี่ยวกับเรื่องลักษณะนิสัยนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อกันได้นะ ดูสิไพ่จะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ใบแรกเป็น The Moon The Moon ด้านสว่างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการใส่ใจ เรื่องอารมณ์และความรู้สึกนะคะ การจินตนาการการวาดหวังความฝันไว้ด้วยกัน เรื่องนี้นะจะทำให้ความรักของคุณทั้งสองคน พัฒนาไปได้ไกลมากขึ้นนะคะ การดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกนี่แหละในเรื่องความรักสำคัญ นะคะ The Temperance นะคะ บางครั้งเนี่ย คุณก็ไม่ได้สนใจไม่เอาอะไรเลยเนี่ยเป็น Temperance ตัวคุณเลยความไม่อดทน นะคะ มันมีทั้งความไม่อดทนด้วยนะ ให้ระวังเรื่องความไม่อดทน ความขี้เบื่อ ความไม่เอาเลยของคุณนี่แหละ ที่จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องความรักครั้งนี้นะคะ ความรักจะไปต่อไม่ได้ จากจุดนี้นะ และใบสุดท้าย The Devil นะคะเดี๋ยว Devil ด้านมืดเห็นไหมคะ การชักใย การควบคุมบงการ ไพ่ถึงได้บอกว่าใช้สตินะคะ ในการพูดคุยดูแลนะ เพราะว่าไพ่ Strength เนี่ยคุณไม่สามารถดูแลควบคุมได้ทุกอย่าง ให้เหมือนธุรกิจให้เป็นไปตามแผนความรักไม่สามารถควบคุมได้ หรือแสดงความเป็นเจ้าของได้มากขนาดนั้น ความรักต้องอาศัยความเข้าอกเข้าใจนะคะ ถ้าคุณได้เจอคนที่ดีแล้วคนที่ใช่แล้วก็ควร แนะนำนะคะ รักษาเอาไว้ให้ดีนะ รักษาเอาไว้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหล่านางฟ้าแฟรี่ นะคะ ต้องการแนะนำหรือบอกอะไรผู้ที่เลือกใบที่2บ้างนะ ใบแรกนะคะเป็น Romantic Partner นะคะ ก็คุณจะเจอคู่ที่ทำให้คุณมีความสุข มีความรู้สึก in love ตกหลุมรัก นะ จงเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆ กับคู่ของคุณไว้ให้เยอะๆนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุขอ่อนโยน อ่อนหวานทนุถนอม ความรักครั้งนี้ที่มีซึ่งกันและกันอะ มี Tower ปลิวออกมาอีกหนึ่งใบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จงพังกำแพงอะไรที่ไม่มั่นคง อะไรที่เป็นตัวคุณแล้วเห็นไม่ตรงกันนะคะ ปรับเปลี่ยนบ้างนะ ปรับเปลี่ยนบ้างนะคะ กล้าที่จะพังทลายตัวตนของคุณลงมาบ้าง จะทำให้ความรักครั้งนี้ดีขึ้นนะคะ ใบต่อมาเป็น Inner Child คุยกับเด็กน้อยภายในตัวเอง ความรู้สึกภายในตัวเองนะคะ ว่าความรักครั้งนี้เป็นคนที่ใช่ไหม คุณรู้สึกยังไงกับการมีความรัก เรื่องอะไรที่ทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปิดใจเชื่อใจในเรื่องความรักนะคะ ก็ลองย้อนกลับไปดูว่าวัยเด็กขาดแคลนอะไรนะ เด็กน้อยภายในตัวคุณต้องการบอกอะไรคุณนะคะ ทุกคนมีเด็กน้อยภายในนะคะ และใบสุดท้ายคือ kick up your heel นะคะ ก็คือกล้าที่จะเตะเท้ามุ่งมั่นและก้าวก้าวไปข้างหน้าสินะ ในเรื่องความรักก็กล้าที่จะเรียนรู้ไปเถอะ เปิดใจเถอะ นะคะ แล้วคุณจะได้เจอความรักแท้ที่สวยงาม นะ มีความสุขให้ตัวเองบ้างนะคะ ดีใจกับผู้ที่เลือกใบที่2ด้วยที่ได้เจอคนรักที่ดีนะ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเป็นกำลังใจให้แม่หมอเอาไว้ด้วยนะคะ ในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังนั่นเองนะ ขอให้ผู้ที่เลือกใบที่2ได้พบเจอความรักแท้ที่ดี มีอารมณ์ที่มั่นคง ปรับตัวเข้ากันกับคนที่คุณรักได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรืออีกฝ่ายหนึ่งด้วยเช่นกัน ขอให้เจอรักแท้ที่ดีและมีความสุขมากๆ อย่างไรเขียนมาบอกแม่หมอด้วยนะคะอ่ะ ปิวมาอีกใบหนึ่งแล้ว feeling safe นะคะ ดูแลรักษาความรู้สึกของคุณให้ดี ให้ความรู้สึกที่มั่นคงปลอดภัยกันทั้งคู่นะคะ แล้วความรักครั้งนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกใบที่3นะคะ ว่าความรักครั้งนี้ของผู้ที่เลือกใบที่3นั้น ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกว่าอย่างไรนะคะ ได้เป็นไพ่ของผู้ที่เลือกใบที่3ก็คือ The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune อันนี้ก็คือกงล้อแห่งโชคชะตานะ คราวนี้ท่านก็บอกว่าให้คุณนะคะ คอยศึกษาเขาให้ดีๆก่อนนะคะ บางครั้งการตัดสินใจเลิกกันหรือจบความสัมพันธ์กันครั้งนี้เนี่ย มันถึงเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาชีวิตมีขึ้นได้ก็มี ลงได้ มีรักได้ก็หมดรักได้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ เลือกดูนะคะ ศึกษาดูก่อนตัดสินใจให้ดีๆ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะตัดสินใจจบไป ถ้ากรรมยังไม่หมดกันนะคะ ก็จะยังเจอกันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วนเข้ากลับมาอีกนะ รักๆเลิกๆมาๆหายๆแบบนี้ ไม่จบกันสักทีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิ แล้วอะไรไพ่ถึงได้บอกว่า ให้คุณศึกษาเขาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ พัฒนาอย่างมั่นคง ชัดเจนในการศึกษาซึ่งกันและกันดูซิ The Death นะคะ คือการเปลี่ยนแปลง การจบนะ บางทีคุณอาจจะต้องตัดสินใจจบนะคะ จบเพื่อที่จะเริ่มต้นเรื่องราวดีๆใหม่ นะ Death คือไพ่จบการ transformation การเปลี่ยนแปลง การขยับขยาย เพราะฉะนั้น ความรักครั้งนี้มาเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้คุณเติบโตเปลี่ยนเป็นคนใหม่ มองโลกใหม่ไม่ได้อยู่ที่จะ ต้องเป็นความรักที่ สวยงามเสมอไปนะคะ ในเรื่องความรักอะ่ะ เหมือนกับว่า มีขึ้นมีลง นะคะ เดทก็คือไพ่แห่งจุดจบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการหกหักบางที ก็ทำให้คุณได้เติบโตขึ้นมาเป็นคนใหม่ การเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้มากกว่าเดิมนะคะ แล้วตัวคุณเป็นคนนิสัยอย่างไร ความรักครั้งนี้มาทำให้คุณเติบโตนี่เองนะ มาทำให้คุณพัฒนาเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นะคะอ่ะ จบนิสัยคนเก่ามาเป็นคนใหม่ เดี๋ยวเรามาดูซิแล้วคุณเป็นคนนิสัยอย่างไร Queen of Swords นะคะ เป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาแต่ใจ นะ กล้าที่จะบุกลุยตัดสินใจนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบนะคะ ความชัดเจนความแน่นอน ไม่โอนอ่อนอะไรเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบางที ความเด็ดขาดครั้งนี้ มันไม่สามารถใช้กับความรักคนนี้ได้นะคะ และดูซิคนของคุณเป็นคนอย่างไรเนี่ย Two of Wands นะคะสองไม้เท้านะ คือเป็นคนที่ชอบมองอนาคต มองไปข้างหน้าเขาต้องการสร้างความมั่นคงให้ตัวเขาเองนะคะ มันก็เลยทำให้ สองคนเนี่ยมีมุมมองชีวิตที่ไม่เหมือนกัน คุณเป็นคนสู้ชีวิต คุณเป็นคนที่กล้าที่จะตัดสินใจทุกอย่างชัดเจนบริหารให้ดีนะ แต่ว่าคนของคุณเนี่ยมีระเบียบแบบแผน มีการวางแล้วว่าอนาคตเขาจะเดินแบบอย่างไร นะคะ ก้าวต่อไปยังไงนะเป็นคนที่ต้องการให้คนมาช่วย support ชีวิตให้เติบโตไปข้างหน้านั่นเองนะ และดูซิว่าถ้าคุณสองคนเนี่ยพัฒนา เรียนรู้ต่อไปนะคะ และยังเดินหน้าต่อไปในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร Eight of Swords นะคะแปดดาบก็คือยังมีความวิตกกังวลระแวง มันไม่มีความเป็นอิสระอะเหมือนไม่มีความเป็นตัวคุณ ไม่ใช่ตัวตนคุณเลยนะคะทำให้คุณ มีความหวาดกลัวทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัด คับข้องใจนะคะ ไม่สามารถทำอะไรไม่สามารถกระดิกตัวไปไหนได้ ด้วยความที่ เขาเป็นคนอย่างหนึ่งคุณเป็นคนอย่างหนึ่งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมันก็เลยทำให้เกิดมีความรู้สึกอึดอัดกันนั่นเองนะคะ แล้วการเจอกันครั้งนี้ของคุณสองคนมาเพื่อที่จะเรียนรู้กันในเรื่องอะไร ไหนดูซิเจอกันเพราะเหตุผลอะไรเอ่ย ใบแรกนะคะ Seven of Cups นะ คนในฝัน นะคะ บุคคลในฝันนะในเรื่องความรักก็คือ เลือกอะไรก็เลือกให้ถูกนะคะ บางทีความรักเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจฝัน นะคะ เสมอไปอย่าใช้ ความโลกสวยความมโน หรือการคิดไปก่อน ว่าเขาจะต้องรักคุณเขาจะต้องเป็นคนที่สร้างครอบครัวกับคุณได้นะคะ ใบต่อมาก็คือ Ten of Pentacles นะคะ การเรียนรู้ที่จะ สร้างครอบครัว ถ้าคุณอยากจะสร้างครอบครัว สร้างอนาคตวางแผนตัวคุณนะคะ เป็นไพ่10เหรียญให้มีความมั่นคงมั่งคั่งเนี่ย คนคนนี้ เขาจะมาสอนคุณในเรื่องการวางรากฐานอนาคตของตัวคุณ นั่นเองนะคะ และใบสุดท้ายนะ The Emperor การโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ การเป็นคนที่มีความมั่นใจ มีอำนาจในตัวเอง อย่างที่บอกว่าเขาจะมาสร้างรากฐานให้ชีวิตคุณ ทำให้คุณมองโลกเปลี่ยนไปนะคะ จากคนที่เคยมองโลกสวยนะ กลับมามองความเป็นจริงในชีวิต วางแผนอนาคตที่ไกลมากขึ้น การเติบโตสร้างความมั่นคงและมีความเป็นใหญ่ ความเป็นกิจการตัวเองและเจ้าของกิจการธุรกิจตัวเองแบบนี้นะคะ มีความมั่นคง มีความชัดเจนและเติบโตเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากขึ้นนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วไพ่อยากจะแนะนำว่าลักษณะนิสัยอะไรของคุณที่คุณจะต้องระวังเอาไว้นะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เรามาดูกัน ใบแรกนะคะ เป็น The Lover ด้านสว่างนะ ก็คือ การมองโลกในแง่ดีเกินไปนะคะ มีระยะห่างซึ่งกันและกันบ้างนะ ก็อย่าบางทีแบบว่าเรียกว่าอะไร คุณรักเขามากคุณก็ระวังความหลงของคุณด้วยนะคะ ทุกอย่างมีขาวมีดำนะ แล้วก็ต้องปรับกันให้ดีนะคะ เลือกให้อยู่บนทางที่ถูกต้องแล้วความรักความรู้สึกของคุณจะดีนะ ไม่ใช่ว่าคุณมีเขาอยู่แล้ว คุณก็ยังไปมีคนอื่นเข้ามานะคะ หรือคุณมีคนของคุณอยู่แล้วยังไปรักเขาอยู่อีกอย่างนี้นะ และใบต่อมาก็คือ The Wheel of Fortune ด้านมืดนะคะ ความอยาก ความโลภหลายๆอย่างที่หวังว่าเขาจะเป็นแบบนั้น เขาจะเป็นแบบนี้ทำไมเขาไม่ทำแบบนั้นให้คุณทำไมเขาไม่เป็นแบบนี้ ทำไมเขาให้คุณไม่ได้ในแบบนี้นะคะ การไม่ศึกษาเรียนรู้ด้วยนะ ความอารมณ์ดาวของคุณการสวิงนี่แหละที่จะทำให้ ความรู้สึกดีๆหายไปนะคะ Wheel of Fortune เป็นเรื่องของโชคชะตา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณมองด้านดีคุณจะได้เรื่องที่ดี แต่อันนี้คุณมองในแง่ด้านลบนะ Wheel of Fortune ด้านมืดก็คือไม่เรียนรู้ที่จะศึกษา ไม่สนใจเห็นไหมคะ เอามือกุมขมับมาอยู่ในโลกมืดด้านของตัวเองอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณกับเขาไปกันไม่ได้นะคะ และใบสุดท้ายก็คือ Transformation มาคู่กันกับ Death Death เลยนะ ใบ Death ก็มานะคะ ใบ Transformation อันนี้ก็คือ Death ด้านสว่างนะคะ จงเป็นคนที่กล้าที่จะเรียนรู้และก้าวไปข้างหน้าต่อไปอย่างมีความหวัง นะคะ ทิ้งเรื่องราวในอดีตเอาไว้ ไม่ต้องไปสนใจอดีตของตัวคุณและตัวเขาว่าเป็นอย่างไรมานะคะ เรียนรู้ที่จะก้าวออกไป และพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ต่อมาเนี่ย ไพ่นางฟ้าแฟรี่นะคะ ต้องการแนะนำหรือบอกอะไรผู้ที่เลือกใบที่3บ้างนะ เรามาดูกัน ในเรื่องความรักครั้งนี้นะคะ ใบแรกนะคะ Body Movement นะคะ จงพาตัวเองออกไปเจอผู้อื่นบ้างนะคะ ลุกขึ้นมาขยับร่างกายหากิจกรรมทำเข้าสังคมร่วมกันกับผู้อื่น เพื่อที่จะได้เปิดโอกาสให้ตัวคุณ ได้เจอคนที่ดี สังคมที่ดีนะคะ แล้วก็สภาวะแวดล้อมต่างๆนะ จะได้ไม่ปิดตัวตนของตัวคุณเองนะคะ ไม่ปิดโอกาสตัวคุณนะ การที่พาตัวเองออกไป นอกบ้านบ้าง คุณจะได้ไม่ฟุ้งซ่านนะเนี่ย The Wheel of Fortune นะคะ ใบต่อมาคือ Self Refine นะคะ รักตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีนะคะ อ่อนโยนกับตัวเองบ้างนะ เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยนะคะ Refinance เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย รักตัวเองให้เยอะๆ ดูแลตัวเองให้ดี ปลอบโยนตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็ Higher Consciousness นะคะ ก็คือ การติดต่อกับครูบาอาจารย์เบื้องสูงเบื้องบนนั่นเอง คุณก็จะได้รับคำตอบนะคะ ในเรื่องความรักครั้งนี้นะ บางทีจักรวาลเบื้องบนก็ส่ง คนคนนี้มาทดสอบตัวคุณว่าจะให้เติบโตได้แล้วหรือยังเนาะอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟัง แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอให้ผู้ที่เลือกใบที่ 3 เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนเด็ดเดี่ยว ได้เจอรักแท้ ได้เจอครอบครัวที่ดี คู่ร่วมชีวิตที่ดี ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร คุณสามารถฝ่าฟันออกไปได้เสมอนะคะ และได้พบความรักที่มั่นคงยั่งยืนยาวนาน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ